ทันใดเจ้านกพวกนั้นก็ได้ยินเสียงร้องตะโกนห้าม
หยุดเดี๋ยวนี้
เสียงมาจากทางนั้น นั่นเจ้าพวกหนอนนี่นะอาวุธครบมือเลย
เอายังไงดีลูกพี่
น้อยแน่พวกเรา เตรียมตัวยิง
เหล่าบรรดาแก๊งหนอนที่อาวุธครบมือก็เตรียมตัวที่จะยิง พวกมันมีหนังสติ๊ก แล้วก็มีลูกเบอร์รี่ เป็นลูกกระสุนพวกมันทำท่าที่จะยิง แต่ก็ไม่ได้ยิง เพราะพวกมันยิงไม่เป็น มันก็ได้แค่ถือขู่ไปอย่างนั้น แต่โชคดีที่ว่าเจ้าแก๊งนกเกเรนั้นมันกลับซื่อบื้อยิ่งกว่า มันกลัวแค่ action ท่าทางเท่านั้นเอง
อ้าว ยิงยังไงวะ แค่ทำท่าก็แล้วกัน
ลูกพี่ลูกพี่หนีเถอะเดี๋ยวเข้ามันจะยิงพวกเราแล้ว ไปแล้ว
หลังจากวันนั้นแล้ว เจ้าแก๊งนกเกเรก็ไม่เคยแวะเวียนมาอีกเลย
โอ้ยรอดตายหวุดหวิดแล้วเรา ต้องวิ่งไปหาลูกพี่ดีกว่า